สวัสดีครับผมนะฮะก็มาพบกับยุทธเช่นเคยนะครับกับช่อง Life style by yut นะครับผมนะฮะสำหรับวันนี้นะครับยุทธก็ จะนำคลิปเสียงนะครับการแชร์ประสบการณ์ของพี่สมศักดิ์นะครับจากกทมนะครับผมนะฮะเป็นการแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับเงินกู้ ในสินเชื่อที่ชื่อว่า เงินกู้ให้ดีๆครับนะฮะใครที่เจอแอปนี้อยู่นะครับก็ค่อนข้างจะรู้ดีว่าไอแอปกู้ให้ดีๆเนี่ยมันหนักหน่วงแค่ไหนและมันมีลูกย่อยเยอะแค่ไหนนะครับผมนะฮะก็ถือซะว่า ให้พี่ๆน้องๆป้าๆทุกคนนะครับผมนะฮะ นอนฟัง ตอนแรกผมฟังก็เหมือนว่าโอ้โหนอนฟังธรรมะไปเลยนะเนี่ยนะครับผมได้ความรู้ได้ประโยชน์ได้ข้อคิดต่างๆเนี่ยรวมอยู่ในนี้เลยนะครับแล้วก็เป็นวิธีการป้องกันด้วย นะฮะที่สมศักดิ์ได้แชร์มา เต็มที่นะครับผมนะฮะ ใครจะนอนฟังก็ได้ใครจะนั่งฟังก็ได้นะครับฟังเพลินนะครับได้ความรู้ ทุกๆอย่างรวมอยู่ในคลิปนี้ครับผมโอเคครับไปรับฟังกันครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณยุทธนะครับ
ผมได้แล้วครับผม
ครับผมเอ่อผมขออนุญาตให้บันทึกเสียงได้เลยครับ
ครับผม
เอ่อคือผมมีประสบการณ์กับการกู้แอปเนี่ยครับ
อืม
อืมผมกู้จากแอป เอ่อกู้ให้ดี
กู้ให้ดีๆตัวหนักเลยเฮีย
ๆครับผม แต่ว่าครั้งแรกที่ผมเข้าไป
ครับ
ผมเห็นแล้วว่ามันไม่ชอบมาพากล
อืม
ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
เอ่อจากยอดกู้สามพันให้ผมมาพันแปดสามสิบ
เออให้มาครึ่งเดียวเนี่ยนะ
ครับผม
โอ้ยดอกพัน
แล้ว
มันเริ่มไม่ดีแล้ว
แล้วมันก็มันก็มีลูกลูกเครือข่ายที่ที่
เนี่ยครับ
ที่ที่ว่าถ้าคุณกู้เต็มยอดนี้เต็มสามแอปนี้คุณจะได้เครดิตอะไรต่ออะไรเงี้ย
ครับ ครับครับครับ
ครับผมผมก็ ผมก็เลยทำตามเขา
ครับ
เมื่อประมาณเดือนที่แล้วอะครับ ผมก็ทำตามเขาโดยที่ว่ามีเครือข่ายอะไรอะไรโซ โซเลตมี
ครับ
อะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดเลยอะ กู้ตามนั้น
ครับ
กู้สี่พัน อ่าสามพันสี่พัน ก็ให้มาผมประมาณพันแปดพันแปดพันสองอะไรเงี้ย
ใช่ นั่นแหละ
ครับผมแต่แล้วผมก็ ผมก็เอาเงินเอาเงินที่กู้จากแอปตัวอื่นเอาเข้าไปโปะ เข้าไปโปะตรงนั้นโดยที่ว่าเขาให้ให้ให้เครดิตผมแค่เจ็ดวัน ใช่ไหมครับให้เครดิตผมแค่เจ็ดวันแต่ว่าวันที่ห้าผมเอาเงินเข้าไปโปะตรงนั้นแล้วปุ๊บ ปรากฏว่า มันก็เพิ่มเครดิตมาให้ผมเป็นห้าพัน
ครับ
ครับพอเพิ่มเครดิตมาให้ผมเป็นห้าพันทุกทุกแอปเพิ่มเครดิตมาให้ผมห้าพัน
อ่า
ผมผมก็ กู้เข้าไปอีกกู้เข้าไปอีกแล้วผมก็เอาแอปตัวนั้นตัวนี้มาจับแล้วก็จ่ายเข้าไป ปรากฏว่ามันเหมือนมีมันเหมือนมีเขาเรียกอะไรฮะเขาเรียกว่าเหมือนมีพวกหากินนอกอะ
ใช่ครับ
ปรากฏว่า พอผมเพิ่มเครดิตตรงนั้นไปปุ๊บ
ครับ
แอปไม่อนุญาตให้ผมกู้ต่อ
ครับ
แต่มีโทรศัพท์เข้ามาหาผม
ครับ
ว่า
สนใจไหม
จาก จากสนใจกู้ไหมอะไรเงี้ย
ถูกต้อง
อ่าผมก็ ผมก็มองดูแล้วว่าเออ มัน เป็นแอปตัวเดียวกันแต่ว่าชื่อราย
ใช่ครับ กัน
แต่ว่ารายชื่อโอน
คนละชื่อ
คนละชื่อ
อ่าคนละชื่อ
อ่าปรากฏว่าเขาให้เครดิตผมหมื่นหนึ่ง ผมเอา ผมเอาหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งได้มาได้มา หกพัน แล้วผมก็เอาเงินตัวเนี้ย ไปโปะแอปอีกตัวหนึ่ง แล้วอยู่ๆก็มีโทรศัพท์เข้ามาอีกให้ผม add ไลน์ เป็นของอีกแอปหนึ่งที่ว่าที่ว่าที่ว่าผมกู้ในแอปแล้วไม่ผ่านมันเหมือนมันเหมือนว่ามันเหมือนว่าลูกน้องเขาอะ
ใช่ครับ รู้กันครับ
ลูกน้องเขาอะหากินเอง ครับใช่ไหมเพราะว่ารายชื่อรายชื่อที่เราโอนมันไม่เหมือนในแอปไง
อ่า ครับ
อ่าให้เครดิตผมมาสามหมื่นให้เครดิตผมมาสามหมื่นผมเอา
โอ้สามหมื่นเลย
อ่าผมเอาผมเอาแต่ว่าได้มาหมื่นหมื่นหมื่นหก
ครับ
ได้มาหมื่นหกผมเอา แล้วผมปิดเครื่องเลยครับ
ครับ
ผมทิ้งเบอร์เลย ทิ้งเบอร์ลบเมลลบเฟซลบแอปทุกอย่างเปลี่ยนเบอร์เลย
ครับ
ปรากฏว่ามันก็ทำตามที่มันบอกอะมันก็โทรไปหาญาติผมทั้งหมดที่รายชื่อในนั้นอยู่แต่ว่าผมโทรแต่ผมโทรแจ้งญาติทั้งหมด
ใช่ ครับ
ทีนี้ประสบการณ์ของผมเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยประมาณประมาณสิบห้าวันแล้ว
สิบห้าวันโอเคครับ
ผม ครับผมผมอยากแจ้งให้คุณยุทธทราบว่า
ครับ
เอ่อถ้าเราจะคิดจะปิดมันเอ่อหลังจากที่ผมผมปิดมันแล้วนะ แล้วผมถึงมาเจอเพจคุณยุทธเนี่ย
ครับ
ผมไม่ได้เจอเพจคุณยุทธก่อนนะ
ครับผม
ผมกู้มันก่อนแล้วผม
อ่าอ่า
พอผมบิดมันปุ๊บ
ครับ
ผมถึงมาเจอเพจคุณยุทธ
อ๋อครับ
เพราะว่าเพราะว่าสองวันแรกเนี่ยผมเครียดมากเลยผมเครียดมากเลยเพราะว่า น้องๆญาติๆโทรมาพี่มีเบอร์โทรมาอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างๆเนี่ย ผมก็อธิบายให้ญาติฟังว่า ผมไม่ได้เอารายชื่อใครเข้าไปค้ำประกัน มันดูดข้อมูลผมไปทั้งหมดผมเผลอผมเผลอเข้าไปเข้าไปกู้มัน
ใช่
แต่ผมปิดมันแล้ว
ครับ
แล้วตอนนี้ผมเปลี่ยนเบอร์อันนี้เป็นเบอร์ใหม่ของผม เบอร์เบอร์ที่กู้เนี่ยคนละอีกเบอร์หนึ่ง
ครับ
เสร็จแล้ว วเอ่อผมอยากให้คุณยุทธเอ่อช่วยอธิบายว่า
ครับ
ใครคิดจะปิดให้ลบรายชื่อทั้งหมด
ครับ
ในเครื่องออกไป
ครับผม
เราใส่เบอร์อะไรใครก็ได้
อืมได้ครับ
เป็นชื่อปลอมมาเพื่อที่จะปิดมัน
ได้ครับ
เนี่ยผมผ่านมาสองอาทิตย์แล้วนะ
อ่าอันนี้อันนี้ผมบอกไปเยอะแล้วผมใส่ชื่อปลอมอะไรผมผมบอกในในส่วนตัวนะ
ครับผม
แต่แต่ผมไม่ไม่ได้บอกแจ้งข้างนอกไง
อ่า
อ่า
แล้วก็ ผมอยากอยากให้คุณยุทธช่วยช่วยโฆษณาว่า
ครับ
ธนาคารต่างๆที่มันถูกกฎหมายเนี่ยอย่าง
ครับ
จะเป็นธนาคารอะไรก็แล้วแต่เราอย่าไปเอ่ยชื่อเขา
ครับครับ
ทำไมกู้ยากกู้เย็นคนมันถึงได้หาไปกู้ในแอปไงครับ
พูดบ่อยมากเลยนะ ยากมากที่ที่ถูกกฎหมายกู้ยากมาก
อืม ใช่ครับ
บอกเลย
ไม่ว่า
อยากให้ประชาชนกู้ง่ายเนี่ย
ใช่ครับ
ดีนะ
คนถึงได้ไป
ได้เงินอยู่แล้ว
คนถึงได้ไปติดเบ็ดเนี่ยไปติดเบ็ดไอ้ไอ้เงินกู้แอปนอกระบบเนี่ยใช่ไหมฮะ
ครับ อ่าผมผมพูดขอร้องทั้งรัฐบาลทั้งธนาคารทุกอย่างแล้วอ่ะทำให้ประชาชนเขากู้ง่ายหน่อย
เออ คือสองวันแรก
ผ่อนน้อยคุณคุณได้เปรียบอยู่แล้วธนาคารคุณได้เปรียบแน่นอน
ครับสองวันแรกที่ผมปิดมันเนี่ยนะผมนอนคิดมากเลยนะว่ามันจะมาที่บ้านมันจะมาที่ทำงานอะไรเงี้ยนะผมคิดมากเลยนะแต่พอมันมันเป็นเหตุโดยบังเอิญน่ะที่ผม
ใช่
ผมที่ผมพิมพ์คำว่า จะทำยังไงเมื่อเรากู้นอกระบบแล้วเบี้ยวเขาแล้วก็มาเจอเพจคุณยุทธนี่แหละ
ครับผม
ผมก็นอนเออผมก็นอนฟังนอนฟัง
พี่เลยพี่ เพลินน่ะพี่เพลิน ฟังเพลินนะครับนะ
ครับผมฟังจนแบบแบบหลาย อี พี เลยผมฟังฟังจนบอกเออ
อ่า เออมันโดนตรงกับพี่เลยอ่ะ
เฮ้ย ใช่ครับ
พี่ทำอย่างนี้พอดีเลยอ่ะฮะ
ใช่ผมทำอย่างนี้ไปดีโดยผมทำโดยที่ว่าไม่มีใครแนะนำผม
ต้องครับ อ่าถูกต้องแล้วพี่
ใช่ไหมฮะ
ทำแบบพี่นะ
อ่าแล้ววันนั้นในวันเดียวกันนะนะที่ว่าให้ให้ให้เครดิตผมสามหมื่นเนี่ยมันเข้ามาสามเบอร์
ครับ
เบอร์ละสามหมื่น
ครับ
มันให้ผมมาเลยนะ
ดีมาก
ผมว่าอ่าผมว่าโอเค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 ตามไปตามไป อะไรเงี้ยแต่ผมว่าพอมาเช็คในแอปแล้วอ้าวมันไม่ใช่ชื่อนี้มันไม่ใช่ชื่อนี้นี่หว่า
อ่า
มันให้ผมมาแอปละหมื่นแอปละหมื่นอ่ะไอ้เบอร์โทรต่างๆเนี่ยผมคิดว่าลูกน้องมันเองเนี่ยหากินเอง
ครับ
ใช่ไหมพี่
ลูกน้องมันอ่า
อ่าลูกน้องมันเองเนี่ย
ได้ความรู้ด้วยเลยนะ
ใช่ลูกน้องมันเองเนี่ยหากินเองเพราะว่าในแอปล็อกเราแล้วว่าว่าว่าเรากู้ต่อไปได้แล้วนะทั้งที่เราไม่ได้เบี้ยวเราไม่ได้เบี้ยว
ลูกน้อง นี้มันมีโทรมานั่นแหละมันกลุ่มเดียวกันแต่เป็นลูกน้อง
เขา ใช่ใช่ครับ
ใช่ใช่โอเคได้ความ
เออ
อ่านั่นแหละหา
คือลูกน้องมันเนี่ยลูกน้องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนอะไรก็แล้วแต่นะ
อ่าแต่มันพอมีเงินน่ะเออมันพอมีเงินน่ะ
ที่ว่า พอมีเงิน เขาเห็นช่องทางเราว่าโอเคเราเฮ้ยยังไม่ครบกำหนดเจ็ดวันเลยเราโอนเงินคืนไปแล้ว อะไรเงี้ยเห็นว่าเครดิตเราดี
ครับ
อะไรเงี้ยใช่ไหมผมก็เลยบิดบิดบิดเขาตรงเนี้ย
ครับ
ผมไม่ได้บิดในแอปนะแต่บิดบิดเขาตรงนี้ที่เขาเขาโทรติดต่อมาแล้วให้เรา add ไลน์
อืม
add ไลน์กับเขาทั้งที่ไลน์เนี่ยมันมันคนละไลน์กับในแอป ใช่ไหมฮะ ก็เลยอยากอยากให้คุณยุทธรับทราบไว้ว่า ผมได้ทำทำแบบที่คุณยุทธบอกแต่ว่าผมอะมาเจอคุณยุทธหลังหลังก่อนที่ผมทำใช่ไหมฮะ
ครับ โอเคก็เป็นประสบการณ์ดีๆพี่นะ
อืม
จะได้พูดต่อไปว่าเนี่ยแหละเป็นลูกน้องมันเนี่ยแหละไอ้พวกนี้แหละ
ใช่ครับ
มันเนี่ยพี่เอามันมา น้อยเราเราไม่ได้เท่าทุนมันก็ยังดีอ่ะพี่นะ
ใช่ครับ
ตั้งหลักกันหน่อย
ใช่ครับ
นะ เพราะเราโดนไปเยอะ บอกไหม
ใช่ใช่พี่ผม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 
หนักหน่วงอ่ะ
ผมโดนโดนไปเยอะคือตอนนั้นผมผมประสบปัญหาไงประสบปัญหาพวกผมก็เลยไม่รู้ไม่รู้จะไปหาทางไหนทั้งที่ผมมีบัญชีของธนาคาร ธนาคาร เอ่อสองสองสามธนาคารเนี่ยแต่ผมกู้ไม่ผ่าน ผมกู้ไม่ผ่านกู้ไม่ผ่านแล้วก็อยู่อยู่อยู่ๆเหมือนเหมือนกับว่ามันมันมันลิงก์ข้อความเราที่เรียกว่าเวลาเราเข้าไปขอกู้ธนาคารอะไรเงี้ยอยู่ๆมันก็มีโทรศัพท์เข้ามาหาผมครับ ว่าถ้าพี่สนใจกู้พี่ add ไลน์ตัวนี้เลยเราอ่าผมก็ add ไลน์ปรากฏว่ามันกลายเป็น กลายเป็นแอปกู้ให้ดีๆอ่ากู้ให้ดีๆปุ๊บขึ้นมาปุ๊บเราก็เห็นว่า
อ่านะ
คือเราอ่านที่แรกแล้วว่า คนกู้สามพันคุณได้พันแปดสามสิบ
ครับ
ผมมองแล้วว่าโอเคมันไม่ชอบมาพากลแล้วจะลองเล่นกันดูสักตั้งหนึ่ง
ครับ
ใช่ไหมผมผมก็เลยลองเล่นแบบนี้เลยนี่จับจับแพะชนแกะจับแพะชนแกะไปเนี่ย จนกระทั่งอยู่ๆมีโทรศัพท์เข้ามาว่า เอ่อในเมื่อ พี่สนใจจะกู้ต่อพี่ add ไลน์ตัวนี้เลย ให้เครดิตสองหมื่นสามหมื่นเนี่ยอ้าวผมเอา
ครับ
ใช่ไหมครับ หยุดเออแล้วแล้วผมผมเนี่ยผมผมเชื่อใจมากเลยนะที่ว่า ผมมาเจอคุณยุทธเนี่ยมาเจอในเพจคุณยุทธเนี่ยผมโอ้โหผมว่าเออคนเรามันก็มีทางออกทุกอย่างที่ว่าใช่ไหม
ครับ ใช่ครับมันมีทางออกหมด
เออ
เราวิจัยครับวิจัยมันนะ
แล้วคุณยุทธเนี่ยคุณยุทธย้ำนักย้ำหนาว่าอย่าโอน
เออ
ให้บิด แล้วผมเมื่อผมทำไปก่อนแล้วผมทำไปก่อนแล้วผมผมรู้สึกสบายใจหลังจากที่สองวันผมนอนนอนแบบ
ใช่ครับผมย้ำตลอด
นอนแบบทุกข์ทุกข์มากเลยอะนอนแบบทุกข์มากเลยว่าเฮ้ยมัน
ผมเข้าใจทุกคนครับว่าเป็นแบบนี้แน่นอน
ครับว่ามันเอ๊ะมันจะมาตามเราที่บ้านมันจะมาหาเราที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ใจเขาใจเรา ใช่คนคิดหมดครับ
ใช่แต่หลังหลังจากที่ผมมา
ผม กลัว
ผมมาคิดทบทวนไปแล้วเอ๊ะเวลามันคุยกับเรามันก็ภาษาไทยก็ไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย
ครับจะมาหรือเปล่าเออ
ใช่ไหม เออ
ไหมล่ะกล้าไหมล่ะ
ใช
ก่ล้า
ก็นั่นนะ เนี่ยผมผมพยายาม add ไลน์เข้าไปสองสามครั้งแล้วเอ่อเห็นคุณที่ไม่อ่านไม่ตอบไม่อะไรแล้ว
อ๋อพี่พี่ชื่ออะไร
เอ่อสมศักดิ์ครับ
สมศักดิ์ เดี๋ยวพี่พิมพ์อะไรมาก็ได้อีกทีหนึ่งให้มันขึ้นมาให้มันโผล่ขึ้นมาพี่นะครับ
ครับผม
อ่าให้มันเด้งขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ ผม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 อนุญาตให้แชร์แชร์ประสบการณ์ตรงนี้ได้ได้เลยครับคุณยุทธ
ได้ครับพี่สมศักดิ์เนาะจากจังหวัดอะไรครับ
เอ่อกรุงเทพครับ
โอเคครับกรุงเทพโดนเยอะแน่นอนครับ
ครับผม เพราะว่าเอ่อตรงเนี้ย จากที่เรานอนนอนกังวลมาสองวันสามวัน แล้วผมมาเจอเพจคุณยุทธเนี่ยทำให้ผมสบายใจขึ้นมากเลย
นะพี่นะ
อ่า
น้อยก็มีผมคนหนึ่งที่เป็นพวกกับพี่นะครับ
ใช่ครับ
ครับผมกำลังใจทุกคนนะ
ใช่ครับแล้วผมพยายามเข้าผมพยายามเข้าไปดูในในในอีพีเก่าๆอะไรเงี้ย
แต่ที่ผม ครับ อ่าเก่าๆ
ผมพยายามดูคือเออคุณยุทธย้ำนะย้ำหนาเลยว่าอย่าไป
ทำตลอดครับ
อย่าไปจ่ายมันอย่าไปอะไรมันอะไรเงี้ยใช่ไหม
หมด ครับ
ผมก็เออ
แต่ถ้าใครจะจ่ายผมไม่ห้ามแต่ถ้าจบไม่จบผมไม่รู้ผมพูดอย่างนี้
ใช่ครับ
แล้วแต่คุณอยากโอนเรื่องของคุณแต่ผมไม่ให้จ่ายไม่ให้โอนนะครับผมพูดอย่างนี้ตลอดนะผมชอบนะ
ครับผม ครับ คืออันนั้นเป็นเป็นการตัดสินใจของผมเพราะว่าในวันเดียวกันเนี่ยในวันเดียวกันเนี่ยที่สามสายเข้ามาหาผมเนี่ยให้เครดิตผมสามหมื่นผมเอาหมดทั้งสามหมื่น
ครับ เอาครับ
ผมเอาหมดทั้งสามหมื่นเลยผม
สุดๆที่นะ
เทมา
สิ่งที่พี่ทำถูกต้องแล้วครับ
ผมเทมาเนี่ย อ่าสายละหมื่น แล้วผมปิดเลย แต่แต่แต่ก่อนผมจะปิดเนี่ยเขาโทรมานะเขาโทรมาแล้วผมก็คุยกับเขาดีอ่ะโอเคครับไม่เกินบ่ายสามเดี๋ยวผมโอนให้
ครับ หลอกล่อมันหลอกล่อมั้งครับ
ครับผมบอกว่าโอเคครับไม่เกินบ่ายสามเดี๋ยวผมโอนให้อะไรเงี้ย
ครับ
พอบ่ายสามปุ๊บ
วันนี้อืม
พอบ่ายสามปุ๊บเขาบอกว่าเฮ้ยยังไม่เห็นเงินเข้ามาเลยอะไรเงี้ยผมบอกรอแป๊บนึงครับพอดีผม
ครับ
ขับรถอยู่เดี๋ยวผมออกไปทำธุระให้อะไรเงี้ย
อ่าต้องต้องต้องโดนมั่งต้องโดนเราบ้าง
คือคือแล้วหลังจากประสบการณ์ที่ที่ ญาติญาติผมโทรมาบอกเลยนะคือถ้าบอกไม่รู้จักปุ๊บ มันจะ แซวทันทีคือด่าทันที
ใช่
แต่ถ้าแต่ถ้าเราบอกว่าอ๋อ เนี่ยรู้จักกันไม่เจอนานแล้วเนี่ยเอาเงินผมไปผมก็รออยู่อะไรเงี้ยมันก็จะคุยดี
อืม
ครับผมเหมือนการหลอกล่อไง
ครับ
เหมือนการหลอกล่อแต่ถ้าเราตอบปฏิเสธปุ๊บมันจะบอกว่าเอ้าไม่รู้จักกันได้ยังไงเบอร์มีอยู่ในเครื่องอะไรต่ออะไรเงี้ย
เข้าใจอ่าผมเข้าใจเลย
ใช่ไหม อืม
นะครับ
คือพวกนี้ร้ายมากเลยครับ
อย่างอย่างอย่างวันเนี้ยนะผม ผมปรึกษาแล้วเอาคืนให้ลูกหลานเลยนะที่ผมไลฟ์สดในช่วงเย็นเนี่ย เทอมเขาไม่มีจ่ายอ่ะพี่เอ้ย
ครับ
ขายรถอีกหนึ่งคันนะ
ครับ
แม่เขาอ่ะตายแล้วแค่นี้น้องสาวเขาไหมผมช่วยอ่ะ
ครับ
ตามตัดผิดให้หมด นี่ได้มาเจ็ดพันกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะตามให้อีก เอาให้ครบสองหมื่นกว่าค่าเทอมหลานเขาอ่ะ
ครับ
มัน
คือคือผมผมผม
เนี่ยไม่ใช่ญาติกันแต่ผมก็ลุยอ่ะมา
ครับผมพูดตรงๆนะคุณยุทธนะ
ครับ
ผมผมเนี่ยอายุหกสิบเอ็ดแล้วนะ
ครับ
ผมพูดตรงๆนะคุณยุทธนะ
ครับ
สองวันแรกที่ผมนอนแบบนอนคิดมากแล้วทมระทวยอะไรเงี้ยแล้วผมเข้ามาเจอเพจคุณยุทธเนี่ย
ครับ
ผม ดูแล้วผมก็ขำไปดูแล้วก็แบบสบายใจอ่ะ
สบายใจรู้สึกว่าสภาพจิตใจเอ้ยยังมีเพื่อนนะครับ
เออ
เพื่อนรุ่นหลานอยู่นะครับ
ใช่ผมไม่เคยผมก็ยังคิดว่าเฮ้ยเราไม่ได้โดน
รวมกันเหมือนกัน
เราไม่ได้โดนคนเดียวนี่หว่า
ใช่ครับใช่
เอออะไรเงี้ยเราโดนคนหลายคนโดนมากกว่าเราแล้วคนหลายคนอาจจะโดนหนักกว่าเราอะไรเงี้ย
ครับ ยังมียังมีน้องๆพี่ๆป้าๆหลายคนที่ที่บอกผมว่า
ของ
เหมือนผมเป็นคนเดียวในประเทศมั้งที่มาทำโผล่มาแบบนี้นอกนั้นก็เป็นแค่ทนายแค่เป็นหลักการแค่พูดไปอย่างนั้น
ใช่ครับ
พากันไปลุยไม่พากันแบบอย่างงู้นอย่างนี้
ใช่ครับ
จะจะไม่พาไปถึงกระทรวงไอทีก็แล้วแต่แต่ผมนี่เข้าถึงจิตใจมากกว่าพวกนั้นด้วยซ้ำเบอร์ใหม่ซื้อโทรศัพท์เปิดเบอร์
ใช่ครับคือคำคำพูด ว่า
คุณเฮ้ยสายคุณเต็มนี่หว่าคุณจะทำยังไงให้เพื่อนติดตามได้ให้เพื่อนคุยกับผมได้
อืม อืม อ่า
ผมไปซื้อโทรศัพท์มาใหม่
อืม
ถูกไหมครับพี่
ใช่ครับ
มันต้องทำให้สุด
ครับ
นะครับ
อันนี้ผมผมผมล้างเครื่องทิ้งเลยล้างเครื่องทิ้งเลยแล้วผมหักซิมทิ้งเลยแล้วผมเปลี่ยนเบอร์ใหม่เลย
ครับ
คือผมผม
นี่ในไลน์ในไลน์นี่เป็นเป็นร้อยคนที่ผมยังไม่ได้อ่านเลยผมต้องตามอ่านให้หมดแล้วก็ นะทุกๆคนเขาก็รอกันอยู่นะครับ
ใช่ครับ
น้อยคุยกับผมมันสบายใจขึ้น
ก็คือก็คือ
ผมก็เท่านั้นแหละพี่
ใช่ก็คือผมผม add ไลน์เข้าไปสัก
ครับ
เข้าไปสามสี่ครั้งแล้วผมไม่เห็นคุณยุทธอ่านเนี่ยแล้วเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานผมก็โทรหา
อ่า
โทรหาก็ไม่รับไม่รับไม่เป็นไร
มันเป็นช่วงจังหวะที่ที่วันนี้
ใช่
แล้วผมคิดว่าผมโชคดีมากกว่าที่ไม่ใช่พี่โชคดีผมโชคดีที่ได้คุยกับพี่
ครับผม
เออผมต้องโชคดีครับ
คือ คือผมผมผมอยากระบายความในใจของผมเนี่ยอ่าเมื่อวานผมโทรหาคุณยุทธก็ไม่รับไม่รับไม่รับผมก็เลยคิดว่าอ่ะคุณยุทธงานเยอะใช่ไหมคุณยุทธงานเยอะอะไรต่ออะไรเงี้ย
ครับ ครับ ผมผมผมทำงานสามชั่วโมงแล้วก็แบ่งเวลามาให้ตรงนี้เลยครับเป็น
เออ ผมก็เข้าเข้าใจตรงนั้นผมเข้าใจตรงนั้นแล้วผมก็เลยคิดว่าอ่ะ ความพยายามของเรา น่าจะไม่สิ้นสุดถ้าเราพยายามโทรหาเขาเรื่อยๆ
ครับครับ
อยากบอกความในใจ
โอ้ยพูดซึ้งเด้อโอเคโอเคครับได้ระบายได้พูด
ครับผม
เรื่องราวพวกนี้นะครับ
ครับผม
ที่อะไรครับที่สมศักดิ์เนาะ
พี่สมศักดิ์ครับ
ขอบคุณมากๆ
ครับผม
ใจเลยนะครับ
ครับผมคือคือคือเรา
เรื่องราวของเราได้คุยเนี่ยแล้วมัน มันมันมันมีเสียงอะไรที่ให้เขาได้ได้ ได้รับฟังทั่วประเทศมันก็โอเคนะครับ
ใช่ครับใช่ครับคือผมผมอยากให้คนที่
ที่อัดเสียงไว้ใช่ไหมที่อัดเสียงไว้ใช่ไหม
เอ่อของผมมันเป็นอัตโนมัติครับ
อ๋ออัตโนมัติใช่ไหม
ครับผม เออผมผมตั้งแอปแอปไว้ว่าบันทึกเสียงอัตโนมัติผมอนุญาตให้คุณยุทธอัดเสียงผมได้เลย
อ่า ถ้ามันมันมันส่งให้ผมได้ก็ก็ลองส่งดูนะพี่นะ
ได้ครับ
เราเราได้คุยกันแล้วมัน
คือคือมันมันมัน
ใจนะ ถ้าอยู่ถ้าอยู่ใกล้กันนะ
ใช่ครับมันมัน
แหมถ้าอยู่ใกล้กันได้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 นั่งคุยกันแล้วแหละได้ได้
มัน มันได้มันได้สบายใจไงครับเพราะว่าเพราะว่าความอัดอั้นตันใจที่ที่เมื่อเมื่อตอนสิ้นเดือนกับต้นเดือนชนกันเนี่ยที่มัน
ครับ ครับ
กระหน่ำหาผมเนี่ย
ครับ
จากมันกระหน่ำหาผมเนี่ยมันมันแบบโอ้ย พอคือมันเป็นเหมือนคนคนเดียวกันแต่โทรเข้ามาหลายแอป ใช่ไหมเมื่อไหร่พี่จะโอนเลยตอนอะไรเนี่ยถ้าไม่มีโอนเดี๋ยวประจานนะ คือผมคิดในใจละมึงประจานก็ประจานไป แล้วมึงจะอ่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ในธุรกรรมเพราะว่าผมคิดว่าผมหกสิบแล้วเนี่ยผมไม่มีสิทธิ์ไปทำธุรกรรมการเงินอะไรกับกับธนาคารแล้วล่ะ เพราะหมดอายุมันเกินแล้วใช่ไหม
อืมอืม
ใช่ไหมครับอ่ามึงจะนำมึงจะมาก็นำมึงจะประจานอะไรก็ประจานไปแล้วผมก็โทรบอกญาติญาติว่า โอเคนะเดี๋ยวถ้ามีใครโทรมาตรงนี้ก็บอกว่าก็คุยกับเขาดีๆแล้วก็บอกว่าไม่เจอกันนานอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นคำตอบที่ดีแต่ถ้าบอกว่าไม่รู้จักอะไรเงี้ยมันก็จะกลายเป็นคำตอบที่
ผมก็บอกแล้วนะนะพี่สมศักดิ์นะว่าจิตใจคนเรามันไม่เท่ากันนะ
ใช่ครับ
ความแข็งแกร่งมันไม่เท่ากันคน
ใช่ครับ
แต่ละคนมันก็ไม่ได้นะพี่เนาะ
ใช่ครับโอ้ผมผม
นะ
แล้ว
รู้รู้รู้เข้าใจแต่ละคนว่าเป็นยังไง
แล้วหลังจากที่ผมปิดมันแล้วเนี่ย
ครับ
ทีแรกผมไม่รู้จักคำนี้นะคำว่าปิดเนี่ยผมเข้ามาดูใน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 เพจคุณยุทธเนี่ยผมถึงได้รู้คำว่าปิด
ครับ
หลังจากที่ผมปิด ปิดโทรศัพท์เปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนล้างเครื่องใหม่อะไรเงี้ยนะ
ผมน่าจะตั้งชื่อใหม่นะยุทธเป็นยุทธสายบิดนะ
เมลเมล ก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมผมเมลเมลเบอร์คุณยุทธไว้ในในชื่อว่า
ครับ
ยุทธนักบิด
เออ
โอ้เมลเมล
ผมว่าจะเปลี่ยนชื่อช่องอยู่ยุทธสายบิด จริงๆนะพี่นะ
เออ
เออโอ้ยได้ยินเสียงพี่หัวเราะผมก็ดีใจนะเนี่ย
เออ
นะแบบว่าโอเคละ
แต่ก็ยังมีนะแฟนผมก็บอกว่าก็ยังมีโทรมาแต่ว่าผมให้แฟนผมบล็อกเบอร์ไว้
ครับ ครับ
บล็อกเบอร์พวกสแปมอะไรพวกนี้เพราะว่าปัจจุบันเนี้ยโทรศัพท์อย่างซัมซุงอะไรพวกนี้นะเขาจะมีบล็อกสแปมบล็อกอะไรเงี้ย ผมก็ให้เบอร์ให้แฟนผมบล็อกไว้ก็มีโทรเข้ามาบ้าง แต่ไม่ได้รับ ไม่ได้รับเขาก็โอเคเขาก็รับรู้เรื่องราวของเราเราก็เราก็อธิบายเขาฟังเขาก็โอเคแฟนกันเลยนะฮะ
ครับ
ผัวเมียกันน่ะก็ต้องเข้าใจซึ่งกันและกันว่าเออโอเคนะสถานการณ์แบบนี้ทำให้เราต้องเข้าไปแบบนี้ แล้วไม่คิดว่ามันจะเป็น ผลลบ ใช่ไหมฮะแต่ปรากฏว่าพอเราปิดมันปุ๊บ โอ้มันโทรมันโทรจริงๆครับมันโทรโทรตามทุกสายในในในเครื่องผมจริงๆเพราะว่าหลังจากที่ผมผมตามข่าวแล้วว่า เออมีใครโทรไหมอย่าง อย่างผมอยู่กรุงเทพผมมีเพื่อนอยู่ขอนแก่นคนเพื่อนที่ผมเพื่อนที่อยู่ขอนแก่นยังโทรมาบอกผมเลยว่า เออพี่มีพี่พี่ศักดิ์มีเบอร์โทรเข้ามาถามหาชื่อพี่อะไรเงี้ย ผมก็บอกว่าโอเคอย่าไป อย่าไปยุ่งกับมันเลยตอบมันไปเลยว่ารู้จักแต่ไม่เจอกันนานแล้วอะไรเงี้ย ใช่ไหม
ดีแล้วครับ
อ่า แล้วก็อธิบายให้ฟังว่ามันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยผมบอกว่าอย่าไปฟังมันพวกนี้อย่าฟังมัน
ครับ
พวกพวกสแปมพวกคอลเซ็นเตอร์ผมว่าอย่างเงี้ย
เดี๋ยวข้างหน้าก็จะได้พูดประสบการณ์เกี่ยวกับพี่สมศักดิ์
อ่า
ที่ไม่ต้องมีสคริปต์เลย
โอ้
ผมที่พูดแบบไม่ไม่ไม่ชอบตัดต่อ
ได้ ได้ครับผม
ฟังแล้ว
ผมยินดียินดีที่จะ
แล้วอย่าพลาด เลย
ฮะยินดีที่จะเอาเรื่องผมเข้าไปในเพจ
มันอาจจะอาจจะไม่ครบเรื่องอะไรก็แต่อย่างน้อยอะประเด็นอยู่ที่ที่เราเนี่ยแหละว่าเราได้ขนาดให้ประสบการณ์ของเหตุต่างจากกทม
ครับ ครับ ครับผม
นะครับ
ครับผม
อย่างเงี้ย
สามารถได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งเข้าไปในไลน์เอ่อสคริปต์เสียงนี้นะ
ได้ได้ครับถ้าถ้าเป็นเรื่องราวอะไรเงี้ยส่งส่งมาให้ผมหน่อยผมเผื่อเผื่อผมจำไม่ได้ไงบางครั้งเนี่ย
ครับได้ครับ
ขอบคุณพี่พี่มากๆเลยนะ
ครับผมโอเคครับ
พี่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 พิมพ์อะไรมาก็ได้พิมพ์พิมพ์เด้งขึ้นมาเลย
ครับผม
สั่งนี่เป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยครับ
อ่าภาษาอังกฤษครับ S A K S A K ครับ
ได้ครับมามามาเลยโอเคครับมาเลยครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณมากนะคุณยุทธ
นะพี่ขอบคุณมากๆนะครับอ่าเช่นกันเลยครับ
ขอขอ ขอให้คุณยุทธอยู่เป็นแรงใจให้กับคนที่ตกทุกข์ได้ยากตลอดนะครับ
ว่าเมื่อไหร่มันจะหมดสักทีพี่ขับเลย
มันไม่หมดหรอกครับตราบใดที่ธนาคาร
ที่ทางรัฐบาลทางนู่นทางนี่ทางยิ่งใหญ่ที่เขายังไม่ลบแอป
แล้วก็อีกอย่าง
ถ้าลบแอปได้คือหมดหนี้หมดสินนะครับผมบอก
และอย่างหนึ่งผมอยากรู้ว่า Google Play เนี่ยหรือ Play Store เนี่ย
โตเนี่ยเออ
ใครเป็นผู้ดูแล
เอออยากอยากจะรู้เนี่ยว่าเอาเข้ามาได้ยังไง
ใช่ครับ เอาเข้ามาได้ยังไงแล้วก็ถ้า
ไอ้พวกโฆษณาเนี่ย
อ่าแล้วก็แล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทยที่มีธนาคารเครือข่ายต่างๆไม่ว่าจะเป็นกสิกรกรุงศรีอยุธยาหรืออะไรเงี้ย
ได้ยังไง ไม่ทำไง
ทำไมไม่ปล่อยกู้ให้กับบุคคลทั่วไปแบบง่ายๆใช่ครับ
ใช่แบบง่ายๆเออ
คนก็จะไม่เข้าไปหาแอป
ใช่อ่าทีละสองสามพันก็ได้
คนก็จะไม่เข้าไปหาแอปเลยใช่ไหมครับอืม เนี่ยมันมันเป็นช่องว่างไงฮะมันเป็นช่องว่าง
ว่าอ่ะเดี๋ยวพี่ทักมาหาผมนะครับ
ครับ โอเคคร
เรื่อังราวอะไรพี่นั่งว่างพี่นั่งพิมพ์เพลินๆมาให้ผมก็ได้นะครับ
บ โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับผมครับสวัสดีครับครับครับ
เป็นไงกันบ้างครับนะฮะสำหรับคลิปเสียงของพี่สมศักดิ์นะครับจากกทมนะครับผมนะฮะก็เป็นประสบการณ์ดีๆนะครับที่ พี่สมศักดิ์ได้มาแชร์นะครับผมนะฮะเกี่ยวกับสินเชื่อกู้ให้ดีๆว่าเขาเจอมาแบบเนี้ยเขามีวิธีที่จะแก้ไขป้องกันสถานการณ์อย่างไรนะครับนะฮะตอนนี้เขาก็ บิดมาได้สองอาทิตย์แล้วครับนะฮะยอดของพี่สมศักดิ์ก็ไม่ต้องสืบนะครับนะฮะน่าจะถึงหลักแสนนะครับนะฮะกู้ให้ดีๆนี่ ทั้งในแอปทั้งนอกแอปนะฮะสำหรับลูกน้องพวกมันนะครับนะฮะที่ทักมาต่างหากนะครับทักไลน์ต่างหากนะครับเห็นไหมครับนี่ก็เป็นความรู้ดีๆนะครับผมนะฮะที่จะมาแชร์ประสบการณ์กันนะฮะ ฟังเพลินนะฮะใครจะนอนฟังก็ได้นั่งฟังก็ดีนะครับเป็นผมก็นอนฟังนะครับทุกคืนนะครับมันเป็นประสบการณ์ที่เราต้องฟังนะครับผมนะฮะใครที่เจอปัญหานี้อยู่นะครับนะฮะสินเชื่อกู้ให้ดีๆหรือแม้กระทั่งสินเชื่ออื่นๆนะครับ ค่าเท่ากันนะครับนะฮะ มันเป็นมิจฉาชีพคล้ายๆกันหมดนะครับนะฮะแค่คนละแอปแค่นั้นเองนะครับผมนะฮะที่จะหลอกเราในเรื่องวันเวลานะครับเก้าสิบเอ็ด ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันแทบทุกๆแอปนะครับผมนะฮะ ก็โอเคครับก็ ฝากคลิปเสียงนี้ไว้ด้วยนะครับผมนะฮะเป็นการแชร์ประสบการณ์ดีๆสำหรับคลิปหน้านะครับผมอาจจะใช้คลิปเสียงคนอื่นบ้างอะไรบ้างนะครับก็ส่งมาให้ได้ครับนะฮะมันจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะครับผมก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านมากๆนะครับพี่ๆน้องๆทุกคนทั้ง ผู้ที่ติดตามท่านเก่านะครับรวมทั้งท่านใหม่ด้วยก็มาฟังได้ครับนะฮะเป็นประโยชน์ก็จะได้มีวิธีแก้ไขปัญหาต่างๆได้ด้วยตัวเองนะครับผมนะฮะสำหรับวันนี้ก็ ต้องขออภัยนะครับที่ผมไม่ได้รับสายนะครับ ช่วงครึ่งวันเช้านะครับผมนะฮะ ติดธุระช่วงเช้านะครับติดหน้าที่การงานแล้วก็ ติด หาข้าวหาปลาให้ไอ้เจ้าตัวเล็กนะครับทั้งสองคนนะครับโอ้โหกว่าจะเสร็จนู่นเสร็จนี่ได้ก็ลำบากนะครับก็รีบมาเอาคลิปเสียงเนี่ยมาลงบันทึกไว้ให้พี่ๆได้ ได้รับฟังนะครับทำคลิปให้พวกพี่ได้ดูกันทุกวันนะครับนะฮะก็อย่าเบื่อกันนะครับผมนะฮะก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมก็ฝากแชร์คลิปกันเหมือนเดิมนะครับนะฮะเพราะว่าพวกพี่ๆจะได้ช่วยคนอื่นๆได้อีกหลายคนทั่วประเทศไทยนะครับอยากให้เห็นกันทั่วประเทศไทยนะครับมันจะได้แบบ ป้องกันแก้ไขกันได้หรือจนกว่าพวกแอปมิจฉาชีพพวกนี้จะหมดไปจากประเทศไทยเรานะครับนะช่วยๆกันนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายครับโชคดีนะครับผม